ใครชอบไปทะเลใส่ชุดว่ายน้ำใส่สายเดี่ยวใส่เกาะอกนะคะ นี่แนะนำปิดจุกมีกาวของแบรนด์ Tamme ตัวนี้เลยนะคะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ เราเลือกมาสองสีเนาะมาเริ่มที่สีแรกก่อนเลย สีจะเป็นสี ivory นะคะ เหมาะสำหรับคนผิวขาวเหลืองนะ เป็นแบบทรงกลมเนาะข้างในเรามาแกะข้างในให้ดู ชึบนี่นะคะ เป็นแบบทรงกลมนะคะ สี ivory นะ อันนี้ ชึบ ตัวเขาจะเป็นแบบไล่สีนะคะ เห็นขอบขอบขอบนี่คือคือจะบาง ศูนย์จุดสาม มิลเนาะ ตรงกลางเขาจะหนาขึ้นนะคะ ตรงนี้จะหนาขึ้นเป็น สาม มิลเลย เพิ่มความปกปิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใส่ออกกำลังกาย ใส่เล่นน้ำ ใส่กับชุดว่ายน้ำ สามารถใช้ซ้ำได้ด้วยนะคะ นี่แผ่นกาวลอกออกมาจะเป็นแบบนี้ นี่ ความหนึบๆ ความหนึบๆนี่ กาวอยู่แน่นแน่นอนค่ะ ชึบเอามาแปะ นี่ ความแน่น เขาติดแน่นมากเลยค่ะ ดูขอบ ดูนี่ เนียนไปกับผิวเลยค่ะ ได้เสร็จก็เอาแผ่นพลาสติกตรงนี้ปิดเก็บไว้ได้เลย ล้างทำความสะอาดให้แห้งก่อนนะ เก็บใส่ตรงนี้ได้แล้ว นี่ ใช้งานต่อในครั้งถัดๆไปได้เลยค่ะ